สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม crazykornoni นะฮะอยู่กับเกม Fairy Tail นะครับมือถือนั่นเองนะครับอันนี้น่าจะเป็น ภาษาจีนเนาะนะครับผมเป็นแนว Idle นะครับผมใครสาย นี้แล้วก็ชอบเรื่องนี้ก็จัดไปโหลดได้เลยนะจ๊ะยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับไปดูระบบการเล่นเกมของมันกันละกันนะครับผม
なかなかの着心地だ。悪くない。
เอาละครับเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับในภาพสวยใช้ได้นะครับผม อ่าโอเคทีนี้เราก็มามาดูในเรื่องระบบการเล่นนะครับก็มาที่ตัวนี้แดงๆนี่หน้าพระเอกเนี่ย ส่วนพวกนี้ยังล็อกอยู่นะ ก็จัดไปนะครับ โอเค มีนี้ขึ้นมานะฮะก็อย่างที่บอกครับผมเป็นแนว Idle นะครับ Idle นะฮะซึ่งเนี่ยมันก็จะโจมตี เล่นของมันเองนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะปิดเกมนะก็ได้นะครับมันก็จะมีพวก เลเวลเลเวลก็เก็บให้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราจะเล่นจริงๆก็มาที่ตัวนี้ นะครับระบบ มาที่บอสนะครับมันจะขึ้นว่าบอสนะครับ
誰か来たよ。
อ่าโอเคนี่ครับผมประมาณนี้เลยนะตัวเกมเป็น auto อยู่แล้วนะครับเนี่ยกดตรงนี้ก็ได้นะครับ เยอะ นะครับผมสามารถกด skip ได้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้เอาง่ายๆสรุปง่ายๆคือเป็นเกมแนว อ่าไม่ต้องทำอะไรครับผม ทำ ตัวละครให้เก่งๆนะแล้วก็กด up up ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กดอ่าไปลุยด่าน ด่านไหนผ่านได้ก็ไม่ก็ก็ก็ไปลุยนะครับ อะไรทำนองนี้แหละ อ่ะโอเคส่วนอันนี้จะเป็น skill นะครับผมก็ใช้ตามเพชรพวกนี้ นะครับ ไม่รู้จะใช้ได้หรือยังนะครับผมมันผ่านตลอดเลยนะครับ <laughs> โอเค โอเคครับผมทีนี้มันจะมีตรงนี้นะครับมันคืออะไรครับเรากดเข้าไปดู นะครับมันเป็นเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผิดอะไรบ้า อ่ะโอเค
次の冒険に出てみよう。
เป็นการมาเอาของนั่นเองนะไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็ไอ้รูปดาบตรงนี้มันก็ยังนะด่านสิบเอ็ดเลยทีเดียว นะครับก็ยังคงให้ลุยบอสอยู่นะครับผมอ่ะยังไงเดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะครับไปดูระบบอื่นดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคครับผมต่อมาครับมันมันมันแนะนำให้ตัวนี้นะครับ
ボーナス。
ไม่มีอะไรนี่เองโอเคเรามาดูระบบอื่นๆกันนะฮะ ก็มีในเรื่องของนี่กลับมาหน้าโฮมใช่ไหม อ่ามันจะเป็นปราสาทนะครับก็คือมันเหมือนเป็นด่านนะครับ สี่ขีดห้านู่นขีดนั่นขีดนี่อันนี้คือต้องผ่านด่านพวกนี้นะครับ ซึ่งก็ เยอะเหลือเกินนะครับอ่ะไปลองเล่นกันเองแล้วกัน นะครับพูดตรงว่าขี้เกียจนะครับผม อีกด่านหนึ่งนะครับด่านสุดท้ายแล้วนะครับมันจะโผล่เป็นสี่สี่ขีดห้าพอดีเมื่อกี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่ะโอเค โอเคฮะ ต่อมาครับผม อ่า memory นะครับตรงนี้ มันมาพอดีนะ <laughs> โอเค เรามาดูกันนะผลคืออะไรนะครับ memory อ๋อ เป็นด่านที่จะเข้าไปเลย เอ่อ
口に開かせますか。
ไปเลยเก็บของเหรอ
じゅうさんばんめの門。
เฮ้ยน้องคนนี้น่ารัก อ่ะ มันเป็นการลุยด่านจริงๆด้วยนะครับ ก็ช่างมัน โอเค เราสกิปไปเลย อ่ะ มาเอาของพวกนี้นั่นเองนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น
一緒に行って
อ่า เอาไว้แบบไปอัปเกรดตัวละครนะครับ อ่า มาถึงตรงนี้พอดีนะ มันสอนพอดีนะ ไปที่ line up นะครับผม ก็คือกดไปที่ตัวละครตรงนี้นะครับผม นะครับ เราสามารถ อ่า จริงๆกดตรงนี้ก็ได้นะ ใส่ของนะครับ แต่ว่า อ่ะ มันสอนตรงนี้ก่อน ก็ตามมันแล้วกัน โอเค อัปเกรดครับผม มันก็จะเพิ่มพลังตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็อัพไปอีกหนึ่งที แบบนี้ ช่วย โอเค ก็จะเลื่อนระดับนะครับ ความเก่งขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรครับ มี status เฉยๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการอัพเลเวลนะครับ เนี่ย ก็อัพไปเลยนะครับ ให้มันตันๆจะได้เก่งๆนะครับ ส่วนอันล่างสุดนี้ก็น่าจะเป็นการอัพดาวนะนะครับ เพราะมันต้องใช้เศษพวกนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนด้านนี้นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บ มันจะใส่ของให้ แบบ auto อ่ะ ปุ่มไหนวะ อันนี้ปะวะ กดเองก็ได้ มัม นี่ เออ โอเค ตามนี้ <laughs> แล้วก็กดเข้าไปที่อาวุธนะฮะ ทำการ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตีบวก อืม นะครับ นี่ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้มันเหมือน มันตีบวกหรือมันอัพเวลนะ โอเค ช่างมัน เอาเป็นการอัพเวลนี่หว่า ไม่ใช่ตีบวก ขอโทษ คิดผิดตั้งนานนะครับ อ่า ตรงนี้ครับผมเป็นการ อ่า บอกน่าจะเป็นพูดถึงความสัมพันธ์นะนะครับ อันนี้ผมเดาเอานะ ไม่รู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับ มั่วเลยเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
ここはジュビアに任せてください。
อ๋อ รับตัวละครเหรอ
だって私こそが妖精です
อ๋อ เป็นการเปลี่ยนตัวละครเข้ามานี่เองนะครับ โอเค โอเค ก็ตรงนี้นะ แล้วก็เอาเข้าไป โอเคครับ เข้าใจละ นี่เพิ่งรู้กันนะเนี่ย นะครับ เอาตัวใหม่เข้ามา อีหนูแว่น โอเค นอกจากนั้นก็ต้องรอปลดล็อกเนาะ ด่าน ห้าขีดสี่ นะครับ แล้วก็
私が世界で一番
อันสุดท้ายก็ หกขีดสี่นะ
よ、またまた。本当は私をエヴァって略していいの。
โอเค ส่วนภาษาจีนตรงนี้ก็เหมือนเดิม
怪獣誌のラフがいい。だ今回
โอเค การอัพตัวละครจบเรียบร้อยนะครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายสักเท่าไหร่
それにしてもいいよ。
โอเค ทีนี้ก็ลุยได้ละนะครับ ต่อมาครับผมเป็น partner นะฮะ ตรงนี้ นะครับ ก็เป็นตัวละครทั้งหมดนะครับ ที่ที่ที่มีนะ ตั้งแต่ระดับห่วยยันเป็น เอส เอส อาร์ กันเลยทีเดียว นะครับ ซึ่งตัวละครพวกนี้กดเข้ามาดูได้นะครับผมดูได้ที่ status แล้วก็พวกสกง skill ต่างๆนะครับ จริงภาพมันก็สวยนะ นะครับผม อ่ะ ก็ไปลองดูเนี่ยแล้วกันนะ ใครที่แบบดูการ์ตูนเรื่องนี้อยู่ก็น่าจะรู้ว่าใครคือใครนะ อะไรประมาณนี้ นะอ่ะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนี่ backpack นะครับผมไม่ดูแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าของเรานะครับ อ่ะ โอเค recruit ครับผม การเปิดกาชาฮะ จัดไป เปิดซะเลย ลุย เปิดได้ไหม เดี๋ยวต้องใช้เพชรอีก
あらあら。
เยี่ยมไปเลย เปิดไม่ได้ อันนี้ก็ได้ครับผม มา มาครับผม อืม เป็นเศษป่ะวะเนี่ย คูณหนึ่ง โอ้โห เป็นเศษครับผม แจ๋วเลย อื้อหือ น้องคนนี้เป็นหนึ่ง มันไม่ให้มันเป็นตัวเลยวะ ขึ้นเลย อ่ะ โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดกาชาปองเกมนี้นะ แล้วก็สุดท้ายเป็น challenge นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพวกด่านต่างๆนะ เอาไว้แบบหาของนั่นแหละนะครับ ตามสไตล์เกม อ่า อาร์ พี จี ทั่วไป นะครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็นจดหมายนะ อันนี้คืออะไรวะ เพื่อนไหม อ๋อไม่ใช่เป็น เป็นอุปกรณ์เนี่ย อ่ะ เอาเป็นว่าไม่รู้นะครับ ตามนั้น ส่วนด้านบนเป็นพวกกิจกรรม นะครับ ก็ไม่ต้องดูอะไรมากมายนะครับ กิจกรรมเติมตังค์นู่นนั่นนี่นะครับ เป็นเรื่องปกติ นะครับผม แล้วก็ อ่า ซ้ายบนนะครับ เป็นโปรไฟล์เรานะครับ เปลี่ยนชื่อได้ด้วยตรงนี้ นะฮะ เปลี่ยนแม่มเลย โอเคไม่ขึ้นสักทีครับช่างมัน <laughs> อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะไม่น่าจะมีอะไรแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ โอเคไปละ อ่ะเพิ่งลืมแหม ภาษาตรงนี้นะครับมันเพิ่งเปิดพอดีอ่ะกดเข้าไปครับผมมันคืออะไร
わかったわ。
อันเดียวโดดๆเลย
あらあら。
โอเคครับผมร้านค้านะครับนอกนั้นไปเปิดดูกันเองนะขี้เกียจเล่น <laughs> โอเคครับไปจริงๆแล้วครับผม ไปละ